ตื่นมากินนมนะคะปวดท้องอ่ะ อืมอืมอืม มาลองเล่นเกมนี้กันค่ะ KITTYMUCH ค่ะ หนูจ๋าเอง ปวดท้องนะคะงอแงกินนม อืม อากาศหนาวนะคะห่มผ้าห่มด้วย ทางนี้ไม่ได้เปิดแอร์หรือว่าพัดลมก็น่าจะอยู่ที่ ยี่สิบ องศานะคะ หนาว ให้ค่ะ ไม่รู้เขาสวัสดีใครนะ เราก็ทักทายคนเดียวอยู่เป็นประจำนั่นเองนะ เออ ไม่ชอบตัวเนี้ย ขอได้ปะคะพี่ เออ ไปแล้ว ไปค่ะ ชิบชิบ <laughs> ถ้า ถ้าเป็น ไอ ไอ ก็จะเอาไป search หาหรือว่าพิมพ์ Google ใดๆนั่นเองนะ อืมอืม <laughs> ค้น Google ก็เจอนะคะ ตอนนี้ M Y F A M Y สี่ เราเองนะ มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย วิดีโอนะคะ ใน Channel ค่ะ Stay on YouTube only นะคะ ไงคะมาทำอะไรกับหนูอ่ะ <laughs> นิดเดียวนะคะ อยากรู้จักเหรอคะพี่ ก็ทำหน้า question mark กันไปนะ เรื่องแบบนี้มันไม่น่าจะมา question mark ใส่อะไรอ่ะ เออ เขาไม่ได้สนใจก็ question mark กลับไปนะคะ <laughs> ปวดท้องไม่มีอารมณ์มาตอบนะคะ ก็บอกแล้ว subscribe ขอให้มาด้วยจิตใจที่ดีนั่นเองนะ แล้วก็พร้อมจะให้บุญกับเราด้วยนะคะ เนื่องจากว่า เออ เนื่องจากว่าเนี่ยเป็นคนต้องการบุญเพิ่มเติมนะคะ มาทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ก็ทำด้วยใจบริสุทธิ์นั่นเองนะ หากสิ่งที่ท่านช่วยได้ก็คือเนี่ยค่ะ แบ่งบุญกุศลมานะคะ เวลาเข้าวัดใดๆก็นึกถึงชื่อพรณพันธ์คำมาด้วยละกันนะ <laughs> เออ หนูจ๋าเองอะ หนูจ๋าเองอะ ทำไมฮะ ทำไมฮะ เออ ฝั่งนู้นเขาลุมนะ ก็มันเป็นเกมห้า V อ่า five versus five นะคะ ลิงก์แมทนั่นเองนะ ใครเปิดลำโพง ใครเปิดไมค์อยู่คะ อืม อืม
เด็กเล็กไอ้สัส
สวัสดีค่ะ ถ้าเกิดว่า
ถูกหัวมันยังง้างยิงได้สักที
ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ ไม่ใช้ไมค์ปิดได้ไหมคะ พอดี stream อยู่นั่นเองนะ อ่า ทักทายทุกคนนะ KITTYMUCH นะ จาก myfamy ศูนย์ แปด นะคะ อ่า ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวไอขอปิดลำโพงเองก็ได้ค่ะ <laughs> ไม่รู้ยังไงนะ ก็ปล่อยให้เขาแก๊งกันไปแล้วกันนะคะ เออ บอกแล้วนะคะว่าไม่ได้บังคับ Subscribe ใดๆนะ ตรงนี้มาด้วยใจบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ เออ คิวเลนฝั่งนู้นเหมือนอยากดังหรือเปล่าอ่ะ ไม่ได้ต้องการคนแบบนี้ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ไอเองก็ยังไม่ค่อยดังนะ ก็เป็นคนเจียมตัวนะคะ ไม่ค่อยได้เข้าไปยุ่งกับพื้นที่ของคนอื่นด้วยนะคะ รักชอบศิลปินหลายท่านนะ ก็แอบชอบแอบอะไรแบบนี้นะคะ บอกแล้วว่าจะเป็นคนที่ไม่ทับลายใครนะ แล้วก็ไม่ได้หิวแสงถึงขนาดว่ามาต้องขออะไรพื้นที่คนอื่น ที่ขอติดต่อรายการโหนกระแสก็เพราะว่าเป็นเรื่องจริงใน channel นะคะ ต้องการให้ทนายไพศาลหรือทนายอาสาเข้ามาช่วยนั่นเองนะ ใครไม่เข้าใจหลบไปนะคะ เออ หวังว่าพี่หนุ่มกรรชัยจะเข้าใจน้องละคะ อืม หรือเพื่อนๆมีรายการไหนแนะนำหรือว่าพี่ๆสื่อมวลชนคนไหนก็ได้นะคะ บอกหนูจ๋ามาก็แล้วกันนะคะ เออ คนที่จะเรียกร้องพร้อมที่อยู่ข้างหนูจ๋าอะไรประมาณนี้นั่นเองนะ บอกตัวตนกันไปก็เยอะแล้วอะค่ะ เออ มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย วิดีโออีกอะ เออ ถ้ายังไม่เชื่อใจหรือว่ายังไงคะ หรือเพราะหนูจ๋ายังไม่มีเงินมีทองหรือว่าตรงนี้หรอ ก็บอกแล้วนะคะว่าช่วยหนูจ๋าก่อน <laughs> ประเทศไทยคือเนี่ยค่ะ ถึงจะมีแฟนคลับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด คนก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำให้หนูจ๋า เอ่อ มั่นใจเลยนะคะ อ่า ขอให้ท่านเป็นคนที่ดีพร้อมจะช่วยเหลือหนูจ๋าได้หรือเปล่าคะ มีทุกคน มีสักคนไหมคะที่เป็นทนายอยู่ใน channel ของไออะค่ะ มีสักคนไหมคะที่จิตใจบริสุทธิ์หรือว่ามีหัวใจดวงเดียวกันอะไรประมาณนี้อ่ะ ขอกันไว้แต่แรกเลยนะคะ อ่า ฟังหนูด้วยนะคะ ลงมาตรงนี้เนี่ยไม่ไม่ใช่เรื่องตลกนะทุกอย่างเป็นเรื่องจริงไหมคะไดอารี่ที่ลงไปก็ยืนยันไปแล้วนั่นเองนะว่าเป็นคนแบบไหนในหลายๆ part เลยเนี่ยทุก episode เนี่ยไอนับว่าเป็นตัวตนของไอทั้งหมดเลยแล้ว episode ที่มันต้อง hardcore ใดๆนะก็เพราะว่าถูกปั่นมาหรือเปล่าคะ ไหนจะแบบว่าเออมาทำให้ลูกไอเจ็บแขนนะคะไหนจะต้องอยู่ในห้องเหมือนคนโดนกักขังหน่วงเหนี่ยวใดๆก็ตามนะคุณลองนึกสภาพก็แล้วกันนะคะแล้วเวลาที่เขามาเคาะประตูเรียกกินข้าวเนี่ยก็ไม่ได้เคาะทุกวันนั่นเองนะเป็นการเคาะตอนที่เอ่อคุณชาโดกลับมาหรืออะไรใดๆบอกแล้วว่าเป็นคนชอบความเสมอต้นเสมอปลายนะคะเออแล้วก็เป็นคนที่มีใบหน้าเดียวหรือว่าที่เรียกว่าหน้าด้านหรือหน้าโง่อย่างที่ทุกคนเข้าใจนั่นเองนะ เอาไหมล่ะคะอยากเห็นไหมคะว่าเวลาที่KITTYMUCHมีหลายหน้าแล้วจะเป็นยังไง ก็อยากทำให้ดูนะแต่ตอนนี้อยากจะเป็น real girl มากกว่านั่นเองนะ sorry ด้วยนะคะถ้าทำให้ผิดหวังนะ เออความเป็นตัวตนค่อนข้างจะเยอะแล้วก็แมนกว่าใครๆอีกอ่ะเออทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงไม่มีคนเข้ามา help สักทีอะคะ ก็น่าคิดหรือเปล่าคะหรือว่ากลัวพรรคพวกของคุณชาโดหรือเปล่าคะ หนูขอศาลที่ยุติธรรมนะไม่ได้ขอศาลเตี้ยใดๆนั่นเองนะ ใครพาดพิงใครบ้างคะ ใครพูดลับหลังคะผู้หญิงคนนี้ตรงอยู่ตรงหน้าที่สุดแล้วอะ ทุกท่านก็น่าจะรู้จักไอหรือว่าไม่รู้จักไอเลยคะเป็นสิบสิบปีนี่ไม่รู้เลยว่าเป็นคนตรงๆนะคะ พยายามขอความช่วยเหลือพยายามเออปรามเขาสิคะเขาทำไม่ดีกับหนูหนูพยายามบอกตลอดนะคะแล้วยังไงคะ จะใช้ศาลเตี้ยใดๆกับหนูหนูไม่รับนะคะ ไหว้พระกันมาก็เยอะนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดเลยอ่ะ ก็ขอให้หนูจ๋านะคะ เจอสิ่งที่ดีงามแล้วก็คู่ควรกับหนูจ๋าด้วยก็แล้วกันค่ะ ทุกคนก็ยังเป็นคนหรือเปล่าคะ อืมทุกคนคะ เออ เห็นแล้วนะคะ เออ แล้วฝั่งหนึ่งเขาเป็นอะไรมากมายอะคิวเลน เออ อะ เปิดให้ดูเนี่ยว่าชื่ออะไรก็ไม่รู้อะ เออ ไม่ได้เก่งภาษาญี่ปุ่นนะคะ แต่ชอบพวกตัวอักษรอะไรอย่างนี้เฉยๆนะคะ เออ เคยมีความคิดที่อยากจะทำฟอนต์ด้วยซ้ำไปนะ ตอนนั้นยังเป็นเด็กอะค่ะ เก็บสิ่งที่ชอบไว้กับตัวเยอะมาก แล้วก็เปลี่ยนโทรศัพท์ไปหลายเครื่องนั่นเองนะ My Keyboard หรือว่า My Word ก็ที่เก็บสะสมมาก็เนี่ยค่ะ หายไปนั่นเองนะ ก็ยังเสียดายอยู่ทุกวันนี้นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่เออเก็บแต่ของแรๆทั้งนั้นเลยนะ ถ้าไหนรู้สึกว่าเออไม่ไม่ใช่เออสำหรับไอไอก็จะไม่ได้อยากคีปไว้อีกต่อไปนะคะ เป็นคนรักของตัวเองมากๆเลย เพราะเสียเวลาในการเลือกคัดหามานะคะ ถ้าตรงนี้ใครไม่เข้าใจก็ต้องถอยนะคะ เออ คนที่รักของเหมือนกันก็จะรู้ค่ะ ว่าการตามหา เอ่อ สิ่งที่ใช่มันยากมากมายแค่ไหนนั่นเองนะ ขอให้โลกเหวี่ยงคนที่มีใจดวงเดียวกันมาให้ด้วยนะคะ อืม ไอก็อยากมีทัศนคติที่เข้มแข็งนะ แต่เนี่ยค่ะ เวลาที่เข้มแข็งก็ต้องคิดแบบนี้ เอ่อ ทำให้ตัวเองแข็งแรงได้ทั้งภายนอกทั้งภายในนะคะ ไม่ได้ถูกใจใครทุกโหมดก็ขออภัยค่ะ ผู้หญิงคนนี้ก็อยากที่จะมีเวลาส่วนตัว อยากที่จะระบายใจกับใครสักคน แล้วทำไงในเมื่อมันไม่มีใครฟังนะคะ ก็เปิด channel ของตัวเองนะคะ ก็พูดนะ ก็ Daily Walk No One Thailand Girl นะ จะสตรีมเมอร์ใดๆ หรือยูทูบเบอร์ใดๆ นั่นเองนะคะ ประกาศตัวเป็นสาธารณชนก็เพราะว่ามันเกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิตแบบที่ทุกท่านเห็น เออ ถ้าเป็นทุกท่านทุกท่านจะทำยังไงคะ คนเรามีวิธีการ solve ปัญหาไม่เหมือนกันนะคะ เออ เราถูกแหย่ถูกเย้ามาเรื่อยๆนะ ในขณะที่ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ตัวลำพังนะ อาจจะใช้ชีวิตคนเดียวแต่เธอตัวคนเดียวหรือเปล่าล่ะคะ เออ ขอเสียงปรบมือให้คุณ Sunset Zero Eight ด้วยนะคะที่อดทนกับคุณแม่อย่างไอ หรือคนใจร้ายคนนี้ใดๆก็ตามนะ <laughs> ใครใจร้ายลองคิดดูเอาเองนะคะ อืม แล้วใครใจดำคะ เออ ถ้าคุณมีความเป็นยุติธรรมมากพอ คุณคงแบบว่ารับฟังตั้งแต่สิบปีที่แล้วแล้วปะคะ <laughs> ทนเห็นเด็กคนนี้ร้องไห้กันได้ทุกคนเลยเหรอคะ เอาเป็นว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เอ่อ ขอบุญจากทุกคนทุกท่านที่ได้ยินเสียงของไอด้วยก็แล้วกัน หรือว่าท่านที่มาเป็นแฟนคลับใดๆนะคะ ถ้าทำให้ท่านคิดได้หรือว่า เออ ใดๆก็ตามนะ หนูจ๋าก็ขอบุญบารมีตรงนี้นะ เพื่อเสริมให้เป็นคนที่แกร่งกว่าเดิมด้วยนะคะ มีอะไรมาปกป้องตัวเองนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ต้องการโล่ของ YouTube นะ จะเป็นโล่ทองอะไรก็ได้นะ เพื่อเสริมให้หนูจ๋ามีเกราะอีกหนึ่งชั้นนะคะ YouTube ได้ยินหนูจ๋าไหมคะ อ่ะฝากหน่อยนะคะสำหรับทุกคนทุกท่านเลยนะพี่หนุ่มกรรชัยด้วยนะคะ รายการโหนกระแสด้วยนะคะเออตอนนี้มีหนูจ๋าที่ยืนหยัดเรียกร้องนะแล้วทุกอย่างคนเราพูดคำไหนคำนั้นไหมคะหนูจ๋าโดนกระเทือนจิตใจมาเป็นสิบสิบปีอดทนมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะทุกคำพูดที่โดนผู้ชายคนนี้ toxic มาตลอดนะคะและฉุดรั้งความประสบความสำเร็จของหนูจ๋าทำให้หนูจ๋าต้องลุกและเสียพลังไปโดยใช้เหตุมากมายอ่ะ มีใครสนใจหัวใจดวงนี้บ้างนะคะรีบนะคะ หนูจ๋าก็อยากจะ move on ไปจากตรงนี้แล้วทำสิ่งดีๆอย่างอื่นแล้วนะคะไม่อยากจะพูดถึงเขามากมายแล้วใครมันทำให้ต้องสติกเกอร์แบบนี้ติดแบบนี้คะ คนเรานะคะมีความละอายแก่ใจบ้างนั่นเองนะ ขอบคุณทุกๆท่านมากนะคะ เกมแพ้หรือใดๆก็ตามไม่ซีเรียสเพราะชีวิตจริงจะไม่เคยแพ้เลยนั่นเองนะที่ผ่านมาแพ้เขาไปเท่าไหร่คะ จะขอชนะครั้งนี้ก็แล้วกันนะคะขอ victory ครั้งนี้นะคะ แล้วก็ landing อย่างสวยงามนั่นเองนะคะ <laughs> พูดจริงมาโดยตลอดเลยนะคะขอความเป็นธรรมขอความเป็นศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงด้วยนะคะ จากหัวจิตหัวใจดวงน้อยหรือว่าแทบจะไม่มีหัวใจเหลือขอให้มีโลกใบใหม่อย่างที่เธอต้องการด้วยค่ะ ขอกันแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยอ่า เออ เจ็บช้ำเท่าไหร่เนี่ยโดนลุมมาเท่าไหร่เคยร้องมาก่อนเยอะแยะนะคะเราร้องให้คนเดียวนะแต่ผู้ชายอย่างคุณนะร้องให้ต่อหน้าคนอื่นหรือเปล่า <laughs> Say it to my face หรือยังนะคะ เออ การละครจะมอบให้ใครล่ะคะ <laughs> ฝากผลงานไว้นะคะ Resume on my ที วี ค่ะ M Y F A M Y ศูนย์ แปด ค่ะ